สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เสียงที่ทุกท่านได้ยินอยู่ขณะนี้คือเสียงของคู่มือการแยกขยะในตลาด กับซีรีส์ How to แยกโดยกรุงเทพมหานคร สสส กระผมก้องกรีนกรีน และที่นี่ตลาดประชานิเวศหนึ่ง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 ขอนำคุณพ่อค้าแม่ขาย คุณลูกค้าที่มาจับจ่าย และผู้บริหารจัดการตลาดทุกๆที่ เข้าสู่ How to แยกขยะในตลาดแม่ทำไมวันนี้เสียงหล่อจัง ถ้าอยากรู้ว่าแยกขยะในตลาดต้องทำยังไง ตามโครงการไม่เทรวมและ บี เค เค Zero Waste ตามมาดูกันเลยจ้ะ สำหรับสถานที่อย่างตลาดที่มีขยะมากมายหลายประเภท มีคนแวะเวียนมาใช้บริการจำนวนมาก
ก็นั่นน่ะสิ จะแยกได้หรือเปล่า จะวุ่นวายไปไหมอะ
ไม่วุ่นวายเลยครับ เพราะตลาดที่แยกขยะแจ๋วก็มีให้เห็นหลายที่ พี่ก้องขอแนะนำหลักการแยกขยะง่ายๆ เพียง ห้า ประเภท หนึ่ง ถังขยะอินทรีย์ สอง ถังขยะรีไซเคิล สาม ขยะทั่วไป สี่ ขยะอันตราย ห้า ขยะติดเชื้อ หนึ่ง ขยะอินทรีย์ หรือขยะเศษอาหารขยะประเภทนี้จะมีเยอะมากๆในตลาด ไม่ว่าจะเป็นเศษผักที่เหลือจากการตัดแต่ง เปลือกผลไม้ วัตถุดิบที่เหลือจากการปรุงและขายอาหาร และเศษอาหารต่างๆ
ใช่มีเศษผักเยอะเลยให้พี่ทิ้งยังไงเนี่ยเนี่ยเนี่ย
หยุดก่อนครับป้า ขยะพวกนี้ไม่ควรไปรวมกับขยะอื่นๆ เพราะจะทำให้ขยะประเภทอื่นเลอะเปื้อนเน่าเหม็น จัดการยาก พาให้ทุกอย่างไปกองที่หลุมฝังกลบเกิดปัญหาใหญ่ตามมารวมถึงโลกร้อนด้วย แต่ถ้าแยกขยะอินทรีย์ออกมา เราจะสามารถนำไปทำปุ๋ยได้ โดยวิธีการแยกขยะอินทรีย์ง่ายๆมีดังนี้ หนึ่ง แยกเศษอาหารออกจากภาชนะหรือถุง สอง หากมีของเหลวควรมีตะแกรงกรองน้ำออกจากกาก เพื่อลดน้ำหนักของขยะ สาม ผู้จัดการบริหารตลาดสามารถส่งขยะอินทรีย์ไปให้เกษตรกรเลี้ยงสัตว์ หมักทำปุ๋ยตามวิธีที่สะดวก หรือทำเป็นน้ำหมักชีวภาพนำไปใช้ทำความสะอาดพื้น ล้างคราบไขมันต่างๆได้ และยังสามารถแยกใส่ถังแล้วส่งไปให้พี่ๆรถขยะในเขตของท่านนำไปจัดการต่อตามโครงการไม่เทรวม เพลงมา
ขยะยะยะมาแล้วจ้าจ้าจ้ากทมไม่เทรวม
ถ้าตลาดมีถังขยะอินทรีย์พี่ก็แยกได้ไม่ยากไม่ยากจ้า
ประเภทต่อมาขยะรีไซเคิลขยะประเภทนี้หากแยกดีๆสามารถขายได้สร้างรายได้เพิ่มแถมช่วยโลกได้เยอะเลย
ขายขยะได้ด้วยเหรอเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นขวดพลาสติกประเภทขวดน้ำดื่มขวดนมขวดสบู่ภาชนะพลาสติกต่างๆขวดแก้วกระป๋องอลูมิเนียมกระป๋องเหล็กกระดาษลังและกระดาษต่างๆสิ่งเหล่านี้ทางตลาดสามารถส่งให้กับพี่ๆรถขยะหรือขายให้โรงงานรีไซเคิลได้ แต่ถ้าจะให้ขายได้ราคาดีแยกประเภทให้ละเอียดกว่านี้ก็จะช่วยให้ขายได้แพงขึ้นเยอะนะครับเช่นแยกพลาสติกใสออกจากพลาสติกขุ่นและทึบแยกกระดาษขาวออกจากกระดาษสีสีและกระดาษลังก็จะทำให้ขายได้ราคาดีขึ้นตั้งเกือบสองเท่าโอ้โห แยกกระป๋องเหล็กแข็งๆออกจากกระป๋องเครื่องดื่มอลูมิเนียมอันนี้ยิ่งดีเพราะจากโลละสี่บาทขายได้เกือบโลละสี่สิบห้าบาทเลยนะโอ้โห
โอ้โห แค่แยกให้ละเอียดขึ้น ก็ขายได้ราคาแพงขึ้นเยอะเลย
เอามันก็แน่นอนสิครับคุณพี่ นอกจากนี้ขยะพลาสติกกำพร้าที่ไม่มีใครรับซื้อแต่ยังสามารถรีไซเคิลได้เช่นฟิล์มพลาสติกยืดได้แก่ถุงพลาสติกสะอาด ฟิล์มห่อแพ็คขวดน้ำ bubble กันกระแทกสามารถติดต่อหรือส่งไปรีไซเคิลได้ที่โครงการวนเขาจะนำไปรีไซเคิลเป็นถุงแบบนี้วนกลับมาใช้แบบไม่รู้จบ พลาสติกกำพร้าอย่างแก้วกาแฟหลอดช้อนส้อมพลาสติกขวดนมเปรี้ยว กล่องพลาสติกบางกรอบทางตลาดสามารถรวบรวมแล้วนำไปบริจาคที่จุดรับพลาสติกกำพร้าที่สำนักงานเขตใกล้ตลาดเพื่อนำไปรีไซเคิลได้เหมือนกัน สาม ขยะทั่วไป ขยะทั่วไปก็คือขยะที่ไม่สามารถรีไซเคิลได้ครับเช่นกล่องโฟมแบบนี้ หรือขยะที่เลอะเศษอาหารได้แก่ถุงแกง ทิชชู่ ซองขนม พวกนี้จะถูกส่งไปทำพลังงานหรือนำไปที่บ่อฝังกลบทางที่ดีถ้าลดปริมาณขยะทั่วไปได้มากเท่าไหร่เราก็จะช่วยลดขยะไปที่บ่อขยะได้มากขึ้นและทางที่ดีที่สุดทางตลาดควรช่วยกันรณรงค์ให้ร้านค้าช่วยกันลดการแจกถุงพลาสติกนำกล่องภาชนะปิ่นโตมาซื้ออาหารและพกถุงผ้าแทนการใช้ถุงพลาสติก ขยะอีกสองประเภทต่อมาก็สำคัญที่จะต้องแยกให้ดีไม่ให้ปะปนไปกับขยะอื่นๆนั่นก็คือขยะอันตรายเช่นกระป๋องสเปรย์และสารเคมีหลอดไฟอย่าลืมใส่กล่องก่อนทิ้งด้วยนะถ่านไฟฉายรวบรวมทิ้งที่จุดทิ้งขยะอันตราย และขยะติดเชื้อ เช่น หน้ากากอนามัย ชุดตรวจ เอ ที เค หากเป็นของคนทั่วไปก็ควรแยกทิ้งจากขยะอื่นๆ เขียนที่หน้าถุงบอกว่าหน้ากากอนามัยและ เอ ที เค ใช้แล้ว แล้วส่งให้พี่ๆพนักงานเก็บขยะ แต่สำหรับผู้ติดเชื้อควรใส่ถุงสีแดงหรือเขียนป้ายบอกไว้ เพื่อส่งกำจัดเป็นมูลฝอยติดเชื้อ
แยกง่ายๆแค่นี้ใครๆก็ทำได้
อ๋อฮะ ถ้าทำได้ก็เยี่ยมสุดๆไปเลย และขณะนี้พวกเราได้พาทุกท่านมาสู่จุดหมายปลายทางของ How to แยก ตอน How to แยกขยะในตลาดเรียบร้อยแล้ว ตลาดไหนเห็นแล้วต้องการทำตาม สามารถนำไปปรับใช้ตามได้เลย หรือหากต้องการข้อมูลเพิ่มเติม และอยากติดตาม How to แยกในสถานที่อื่นๆ สามารถติดตามได้ที่โซเชียลมีเดีย สำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานคร หรือช่องทางของก้องกรีนกรีน ทั้ง YouTube และ Facebook มาร่วมกันทำให้กรุงเทพมหานคร เป็นเมืองที่น่าอยู่ เป็นมิตรต่อโลก ปลอดภัยต่อเรากันนะครับ